สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ไก่จะมาพาทำน้ำสะเต๊ะนะคะ น้ำสะเต๊ะไก่นั่นเองค่ะ ใส่ถั่วไปนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆสไตล์คนที่อยู่เมืองนอกนะคะ อยู่ไกลบ้านค่ะ ครัวไกลบ้านอย่างพวกเรา
What is that?
I do peanut sauce.
That's what I say, that's why you did one while I did it.
I do one, but I do another one. ใส่กะทิลงไปนะคะ No, I do that one. It come from packet. This one from original.
Homemade.
Yeah, homemade. อันนี้เริ่มต้นทำเองเลยนะคะตำถั่วเอาถั่วมาตำค่ะเอาถั่วมาตำนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผานะคะ น้ำราดครกนะคะ เทไปเลย รอให้เขาเดือดนะคะทีนี้ สีสันเริ่มสวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำตาลนะคะใส่2ช้อนชาค่ะใส่ไว้ก่อน ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยเพิ่มนะคะ ใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ผงรสดี นิดนึงค่ะ เติมน้ำกะทิลงไปนะคะเพื่อนๆ จะเติมเกลืออีกนิดนึงนะคะ ให้รสกลมกล่อมค่ะ เราจะหาใส่แป้งมันหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เติมแป้งมัน นี่ค่ะเราจะเติมแป้งมันนะคะ แป้งมันละลายน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะเราชอบข้นมากข้นน้อย จัดเลยค่ะได้หมดค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆ ทำเองง่ายๆเลยค่ะ ทำเองง่ายๆนะคะ ซอสไก่สะเต๊ะนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเดือดปุบปับปุบปับเลยค่ะ เอาถั่วลิสงเรามาตำนะคะ แล้วก็เอาลงมาผัดกับน้ำมันหน่อยหนึ่งนะคะง่ายๆค่ะ เราจะเติมน้ำมันน้ำพริกเผาลงไปนะคะ ใส่พริกเผาไปหน่อยหนึ่งสุดยอดเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มสเต๊ะนะคะทำเองเลยค่ะง่ายๆค่ะ แล้วก็ไก่สเต๊ะของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พร้อมเสิร์ฟค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ยัมมี่ไหมยัมมี่ไหมเห็นไหมคะ ขยับสักนิดนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ